ครับสวัสดีปีใหม่ครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่ครับ ความบันเทิงในรถนะครับ ก็ Honda Stream นะครับ ใส่ จอ จอ เก้า นิ้วนะครับ สามารถ ดู YouTube ดูแผนที่ จี พี เอส ได้นะครับ ก็ นี่แอบสั่งของมาลองกันนะครับ หลังจากที่ก่อนตอนปีใหม่นะครับ เข้าไปที่ โรงรถพี่กันนะครับ แล้วก็ได้หน้ากากมาอันหนึ่งครับ ซึ่งค่อนข้างจะ หายากนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นสำหรับ Stream ตากลมนะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตาเหลี่ยม ของจะมีเป็นตาเหลี่ยมซะมากกว่านะครับ พอดีมันเหลืออยู่อันหนึ่งนะครับ ก็ได้มาก็ขอบคุณพี่ที่แบ่งปันกันมาให้ให้ใช้นะครับ แล้วก็วันนี้ได้จอมานะครับ สั่งมาสั่งของมาเดี๋ยวเอา เดี๋ยวจะไปติดตั้งนะครับ ลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ
ครับเปิดกล่องออกมาก็ แพ็คมาดีนะครับ สินค้าดีนะครับ ไม่มีการเสียหายนะครับ อุปกรณ์ครบครับผม เช็คจอเช็คความเรียบร้อยนะครับ สภาพดีนะครับ ของใหม่นะครับ ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ ปลั๊ก อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ
ครับอันนี้เอาจอมาติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากาก ของตัว ตากลมนะครับ อันใหม่ อันนี้ก็เป็นของเก่า เดี๋ยวถอดชุดนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ ติดตั้ง ไม่เอามาให้พี่โอนะครับ วงเจริญตวิทติดตั้งให้นะครับ ของเก่ามันเป็นจอ เจ็ดนิ้วนะครับ ของใหม่ที่ติดเข้าไปเป็นเก้านิ้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวติดเสร็จยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีครับว่าก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับผม ครับผมก็นี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จอเก้านิ้วนะครับ ทีนี้ก็ลองเปิด Wi-Fi นะครับ ปล่อย Hotspot นะครับ กับเครื่องนะฮะ แล้วก็เปิดดู YouTube ดู อะไรนะครับ ก็เล่นได้นะครับ เครื่องนี้ก็ จะให้ดีก็ต้องสมัคร เมลแยกนะครับ แล้วก็ เข้านะครับ ก็จะอารมณ์เหมือนว่าใช้โทรศัพท์ Android นะครับ หนึ่งเครื่องนะครับ เล่นได้หมดนะครับ มีฟังก์ชันหลายอย่างอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะทำเป็น คลิปเชื่อมต่อนะครับ มันจะสามารถดูว่ามันจะเอา โอ บี ดี นะครับ แล้วก็พวก เกจอะไรต่างๆนี่ค่าของรถยนต์ขึ้นมาโชว์ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็กำลัง สั่งตัว โอ บี ดี นะครับ เดี๋ยวลองมารอของมานะครับ เดี๋ยวจะลองมาเชื่อมต่อกันนะครับ เบื้องต้นก็คือตอนนี้ เทส จอนะครับที่สั่งมา ฟังก์ชันใช้ได้ครับกับราคา เหมาะสมกันนะครับ ค่อนข้างพอใจมากนะครับ เล่น เล่นภาพที่ถ่ายวิดีโอ พันแปดสิบหกสิบ เฟรมได้ได้นะครับ ได้ดีเลยนะครับ วันนี้เดินทางไปไหนก็สบาย มี จี พี เอส นะครับ คมชัด เหมือนเราเปิดจากมือถือเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม